ฮัลโหล <laughs> บ่แม่นฝรั่งหรอกพี่น้อง ไทบ้านเฮานี่แหละจ้ะ มื้อนี้ข้อยสิมาแนะนำครีมตัวนี้ให้หมู่เจ้า ครีมบำรุง ผิวด้วยโสมสกัด อันที่แรกเพิ่นมาบอกสู่ข้อยฟังก็ก็เซยๆอยู่เนาะบัดนี้ มื้อที่สามที่สี่คนเดียวเบิ่งหน้าเราได้ดีขึ้นอีหลี เราอายุหกสิบสี่ปีแล้วพี่น้องหน้าเราน่ะปานเด็กน้อย อันข้อยเลยว่า เฮ้ยเลยสนใจข้อยเลยซื้อมาใส่เบิ่งข้อยใส่ได้ สี่มื้อนี่แหละ สี่มื้อห้ามื้อก็เออรู้สึกว่าดีขึ้นอีหลีเนี่ยบางบางนี่ข่อยตะกี้มันเป็นอัน เป็นกะอันไหมพี่น้อง นี่ ลดมันก็ลดลงอยู่อันริ้วรอยเนี่ยยามหัวสิผู้เฒ่านะหัวสิ มันสิเป็นย่อๆเห็นไหมพี่น้องสิเป็นนางย่อๆข่อยน่ะหกสิบเอ็ดปี อันพูดอันแย่ข่อยน่ะหกสิบสี่ เดี๋ยวนี้เราใส่มาเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วครึ่งเดือนแล้วหน้าเราใส่อองตองเออ ของถูกดีจริงมีจริงๆด้วยพี่น้องเอ๋ยนี่ ข่อยก็เลยมาแนะนำหมู่เจ้านี่นี่ เขากดเขาไปเบิ่งไว้ได้ทั้งหน้า ติ๊กต็อก กำลังเป็นที่ฮือฮานิยมชมชอบกัน บ่แพงพี่น้องราคาหลักร้อย ทุนหน่อยก็งามได้จ้ะ บ่ต้องไป ศัลยกรรมศัลยกรรมอันนี้กล้องของเรานี่ นี่กล้องสิเป็นแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวยายมาสิปักตะกร้าไว้ให้ ผู้หญิงเป็นผู้หญิงอย่าอยู่สวยนะคะ เนี่ยบ่ต้องไปเฮ็ดศัลยกรรมบ่ต้องไปฉีดโบท็อกโบท็อก ตัวนี้เลยครีมตัวนี้เลย เอาอยู่ค่ะพี่น้อง ตะกี้เด็ดก้อนสิทางสิหน้ายายมากบ่เงาแวบๆจังซี่เด้พี่น้อง หน้ายายมากสิเป็นอันหนังอันตัวน้อยเป็นย่อๆเห็นไหม เดี๋ยวนี้เริ่มดีขึ้นเนี่ยแถวนี้นี่ เนี่ยแถวนี้ อันบ่เหี่ยวตรงนี้ดิพี่น้องมันเริ่มสิเหี่ยวน้ำร่อง น้ำร่องน้ำลายไหลพร้อมบัดนี้ทาครีมตัวนี้รู้สึกว่ามันดีขึ้นเห็นไหม อืมมาพอจะยิ้ม <laughs> ผู้ใดสนใจลองเบิ่งได้ค่ะเด้อ สิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นลองดู นี่ หลักร้อยค่ะ ร้อยกว่าบาท มีร้อยกว่าใบแบงใบแดงซองใบมีทอน ดีแนะนำต่อค่ะลองดูนะคะ